ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ไม่ใช่ ชิงสุกก่อนหาม การปฏิบัติธรรมก็มีขั้นตอน ลำดับแรกคือต้องได้ยินได้ฟัง สิ่งที่ถูกต้อง ที่เรียกว่าปริยัติธรรม แต่บางกลุ่มบางคณะ ก็ไปติดแค่ปริยัติ อ่านมากๆฟังมากๆมีความแช่มชื่นมีความรู้ในธรรมะนั้น ก็ไปติดอยู่ แต่เป็นความรู้แค่ ระดับสมอง คิดใคร่ครวญ จำ นะแล้วก็มาพูดคุยกัน จนบางคนก็ตั้งตัวเป็นอาจารย์จากการอ่านหนังสือนี่แหละ อ่านมากๆเข้าคิดว่าตัวเองรู้ นะแต่รู้ระดับสมอง ยังไม่ใช่รู้ระดับจิต ที่เข้าไปปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น เมื่อรู้มากๆคิดว่าตัวเองรู้แล้ว นะก็ออกมาสั่งสอนกัน กลายเป็นความหลงในใจยึดติดแค่ตรงนั้น จนบางคนก็กลายเป็นคนที่มีทิฏฐิมานะ ว่าตัวเองเป็นผู้ที่รู้ธรรมะ คนอื่นก็จะไม่เข้าใจคนที่ไม่ได้อ่านหนังสือ เหมือนตนนะพวกนั้นไม่รู้ นะก็เลยยึดติด บางกลุ่มนี่ไปเผยแผ่ธรรมะลักษณะแบบนี้ คนใหม่ๆนะก็ไม่เข้าใจ คิดว่านี่คือศาสนา นะก็คือไปจบกันตรงนี้ทุกคนก็ไปท่องจำกัน ไปศึกษาเล่าเรียนแล้วก็จบที่การศึกษาเล่าเรียนนั้น ขั้นต่อมาก็เรียกว่าการประพฤติปฏิบัติ เราฝึกเราได้ยินได้ฟังได้อ่านธรรมะแล้ว ขั้นต่อไปคือนำธรรมะนั้นมาประพฤติปฏิบัติ ไม่ใช่จบอยู่ที่การอ่านการฟัง การประพฤติปฏิบัติก็มีหลายแนวทางหลายลำดับขั้นตอน อยู่ที่ว่าจุดมุ่งหมายที่เรามาประพฤติปฏิบัติเนี่ยเพื่ออะไร บางคนก็แค่ อยากจะมี นะความสุข ลดความทุกข์เล็กลดความทุกข์ละความทุกข์เล็กๆน้อยๆ นะในชีวิตประจำวัน บางคนก็มาฝึกเพื่อให้มีสมาธิในการทำงาน นะแล้วแต่คน บางคนก็อยากระดับ มรรคผลนิพพาน มีจุดมุ่งหมายแตกต่างกัน บางคนก็ไปฝึกตามกระแสชาวโลก ตอนนี้มีคนรุ่นใหม่ๆมาชวนประพฤติปฏิบัติก็ไปกัน นะมีได้แค่นั้นเป็นแค่บุญกิริยา นะบางครั้งก็ไม่เข้าใจ นะว่าไปประพฤติปฏิบัติกรรมฐานแก้กรรมก็มี นะมีหลากหลายมาก ก็เลยต้องมาดูว่าวัตถุประสงค์เพื่ออะไร ถ้าวัตถุประสงค์เพื่อมรรคผลนิพพาน นะเราต้องทำให้ถึงพร้อม ถ้าแค่การมีสติในชีวิตประจำวัน มีสติในการทำงาน ไปฝึกสำนัก วิธีไหนก็ได้ให้มีสติขึ้นมา ใจไม่เดือดร้อนทำงานมีความรอบคอบมีสติจบแค่นั้น นะแต่ถ้าไปเพื่อมรรคผลนิพพานนะ ต้องใช้กำลังที่มากกว่านั้น นะต้องถึงพร้อมทั้งสติ สมาธิ และก็ปัญญา นะแค่สติคือความระลึก ที่ยังไม่ได้ตั้งมั่นจนรวมตัวมีฐานแห่งความมั่นคงคือสมาธิเนี่ย ยังไม่มีกำลังอะไร เป็นแค่รู้จิตเป็นขณะขณะไปรู้เฉยๆสิ่งใดกระทบมาก็รู้แล้วก็ดับไป เผลอบ้างรู้ตัวบ้างสลับไปทั้งวันทั้งคืนแบบนั้นเพราะจิตไม่ได้ตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมา ไม่มีกำลัง นะซึ่งไปแยกธาตุแยกขันธ์ให้เห็นความจริงของรูปนามกายใจเจ้าของ นะเป็นแค่ระดับสติ ถ้าใช้ทางโลกก็ถือว่ายังดี ยังพอจะรู้สึกตัวขึ้นมา ไม่หลงไหลไปกับความคิด ไม่หลงไหลไปกับการสิ่งที่มีกระทบกระเทือนใจเรานะสิ่งสัมผัสสัมพันธ์ข้างนอก รู้จัก นะแยกในบางขณะ แต่ถ้าเราอยากมรรคผลนะคือจิตที่ตั้งมั่น นะเราต้องฝึกอย่างต่อเนื่อง นะฝึกเหมือนเด็กเล่นขายของนะมันก็เป็นของเล่นอยู่นั่นนะยังไม่ใช่ของจริงหรอก นะพ่อแม่ครูอาจารย์ นะที่เราเคารพนับถือแต่แต่งหลวงปู่มั่นลงมานะทุกคน ทุกองค์ทุกท่าน ภาวนาสละตายทั้งนั้น นะไม่ได้ภาวนากันเล่นๆประเดี๋ยวประดาวกัน นะท่านแลกตายมาแทบทุกองค์ เดินก็เดินจนเท้าแตกนั่งก็นั่งจนก้นแตก นะเพื่อ หวังจะได้บรรลุมรรคผล นะไม่มีใครแบบสบายๆอย่างที่ทุกวันนี้เขาสอนกัน อันนั้นสอนแบบธรรมะปลอบประโลมชาวโลก นะให้มีเครื่องอยู่เล็กๆน้อยๆแต่บอกว่านั่นคือมรรคผลนิพพาน นะนั้นคงเป็นไปไม่ถึงหรอก คนในยุคหลังภายหลังนี้ส่วนมากแล้วพวกเนยยะ บารมีไม่ได้มาก เพียงแต่ว่าถ้าใคร มีความภาคความเพียรนะปฏิบัติได้ถูกทางทำอย่างเต็มที่นะก็มีโอกาสจะเข้าสู่มรรคผล ไม่ใช่พวกขิปปาภิญญาสุขาปฏิปทา นะเป็นผู้ที่ปฏิบัติง่ายแล้วก็รู้ง่ายนะโดยมากท่านเหล่านี้เกิดในยุคพุทธกาล นะได้ฟังธรรมเพียงบทบาทหนึ่งของพระพุทธองค์ ฟังธรรมะของพระอริยเจ้านะจิตน้อมกระแสไปสามารถปล่อยวาง ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นได้นั่นคือส่วนน้อย โดยมากแล้วบางครั้งเราอ่านในพุทธประวัตินะสิ่งที่ท่านทำมาแต่ละองค์บางองค์ นะเดินบางองค์บางท่านเดินจนเท้าแตก เดินไม่ไหวยังคลาน คลานไม่ไหวยังกลิ้งไปกับทางจงกรม นะทำความเพียรระดับขนาดนั้นก็มี นะไม่ใช่แบบสบายๆอย่างทุกวันนี้ การประพฤติปฏิบัตินะให้เกิดความตั้งมั่นขึ้นมาก็คือสติที่ต่อเนื่อง กรรมฐานอย่าทิ้ง นะใครทิ้งกรรมฐานนะจิตนะโอกาสพลาดหลงไปมีมาก กรรมฐานที่เราทำแล้วสบายให้มีกรรมฐานตลอด ระหว่างที่เราทำงานระหว่างวัน ที่ต้องมีการเคลื่อนไหวไม่ได้อยู่นิ่งๆก็รู้การเคลื่อนไหวของตัวเองก็ได้ รู้ที่ใจก็ได้การบริกรรมให้จิตเป็นหนึ่งหรือมีกรรมฐานอานาปานสติขณะที่เราอยู่เฉยๆเป็นการเก็บรวบรวมกำลังจิตอย่างดี นะเราปล่อยเฉยๆรู้เฉยๆแค่รู้ธรรมดาเนี่ยโอกาสพลาดเยอะ จิตความคิดมีความรวดเร็วมาก เราไม่มีคำบริกรรมเราสังเกตยากว่าจิตตอนนี้เนี่ยมันคิดอะไรมันเผลอไปแล้ว ไม่อยู่กับตัวไม่อยู่กับใจตัวเองเผลอไปไม่ค่อยรู้ตัวเรารู้ตัวได้ยากมาก ถ้าเรามีกรรมฐานประจำใจที่เรารู้สึกว่าทำแล้วสบายเราก็ทำกรรมฐานนั้นบ่อยๆจิตกระแสไม่ส่งออกไปภายนอกรวมเป็นหนึ่งที่กรรมฐานที่เรากำหนด เป็นเกิดเป็นความสงบขึ้นมาจิตมีกำลังพละกำลัง จิตที่มีกรรมฐานอยู่ตลอดเวลาที่อารมณ์เป็นหนึ่งนั้น เป็นจิตที่เบาสบายแล้วไม่วุ่นวาย ถ้าเราภาวนาเกิดความตึงเครียด นะมีความแน่นแปลว่าเราเพ่งแรงเกินเรารู้จักผ่อนคลายฝึกแบบสบายๆนะแต่ทำอย่างต่อเนื่องไปมีอารมณ์เดียวกับกรรมฐานบ่อยๆนะเมื่อจิตมีความสงบขึ้นมาจิตปล่อยวางเป็นความว่างกรรมฐานก็หายไปคอยสังเกตในความว่างมีความรู้อยู่ นะจิตความรู้เนี่ยพระป่าท่านเรียกว่าจิตผู้รู้ สิ่งนี้ก็เรียกว่าจิตของเราจิตดวงนี้ไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นเป็นรู้สักแต่ว่ารู้ คนทั่วๆไปที่ไม่มีสมาธิ นะไม่ได้สัมผัสกับจิตแบบนี้นะอาจจะรู้สึกแวบหนึ่งแล้วก็กลายเป็นความคิดปรุงแต่งกลายเป็นอารมณ์ตัดต่อเนื่องออกไปแต่จิตรู้แค่รู้สักแต่ว่ารู้เฉยๆเนี่ยไม่ค่อยเกิดหรอก จิตที่มีสมาธิแล้วที่เป็นความตั้งมั่นขึ้นมานะเป็นจิตที่ควรค่าแล้วเป็นจิตที่มีพละกำลังเหมาะควรในการงานเราใช้จิตแบบนี้มาเดินปัญญาต่อ นะกลับมาตั้งมั่นเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วเนี่ยไม่ไหลตามอารมณ์จิตที่เราเข้าสมาธิลึก เราไม่รับรู้ภายนอกนะจิตทั้งหมดกระแสไหลส่งกลับไปที่จิตของเรากายก็ดับไปจากความรู้สึก นะร่างกายเราหายไปเราไม่ได้รับรู้อะไรกลายเป็นจิตที่เด่นดวงขึ้นมานี่คือสมาธิ เมื่อถอนออกมาแล้วเนี่ยจิตดวงนี้มีสติสัมปชัญญะอยู่ที่ใจตัวเอง นะอะไรที่มากระทบเราก็แยกออกไปได้แยกรูปแยกนามชัดเจนจิตที่เด่นดวงนี้เมื่อถอนจากสมาธิที่เราเข้าลึก ถอนออกมาแล้วเนี่ยให้มองเห็นกายได้จิตเด่นดวงขึ้นมาแยกกายก็แยกจิตก็แยกออกไปอาการของจิตก็แยกที่เรียกว่ารู้จักการแยกรูปแยกนามแยกธาตุแยกขันธ์นี่เป็นแค่ต้นทางแห่งวิปัสสนา การที่เรามาภาวนาหาตัวนี้เพื่ออะไร ให้รู้จักสิ่งที่เรียกว่าเรา ความเป็นเราอยู่ที่ไหนเวลาเราเข้าสู่ความสงบเนี่ยจิตที่ไม่มีอะไรเลยสักแต่ว่ารู้เนี่ยสิ่งนี้แหละสมมุติเรียกว่าจิตเราที่คนไปหลงไหล มาหลงไหลจิตดวงนี้มาหลงไหลอาการของจิตคือความปรุงแต่งอารมณ์ที่มันปรุงแต่งขึ้นมาความสุขความทุกข์นี่คืออารมณ์หรือเป็น อาการของจิตที่ปรุงออกมา แล้วก็หลงรูปร่างกายของเรา รวมๆเรียกว่าหลงในขันธ์ห้าหลงในรูปนามกายใจของตัวเอง ถ้าเราเข้าสู่สมาธิรู้จักนี้เราจะเข้าใจ จิตอาการเป็นแบบนี้อาการของจิตแบบนี้รูปกายของเราแบบนี้แยกออกไปนี่คือต้นทาง ถ้าเราพินิจพิจารณาต่อเราจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างคือไตรลักษณ์ นะทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงด้วยจิตที่ตั้งมั่นนี่เราจะเห็น รูปก็เปลี่ยนแปลงรูปนี้เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆจิตธรรมดาก็พอจะเห็นได้แต่จิตที่เป็นสมาธิเราเห็นกายในกายได้แต่เป็นความชัดเจนจะมองแง่อสุภะก็เห็นชัดเจนมองแง่ปฏิกูลความไม่สวยไม่งามสกปรกโสโครกก็ชัดเจน นะเห็นในความไม่เที่ยงที่เปลี่ยนแปลงมาตลอดก็ชัดเจนจิตที่ตั้งมั่นตรงนี้ นะไม่กระเดกกอดแกว่งนำมาทำในใจนี้ยิ่งชัดเจน เห็นอาการที่จิตหลงเอาไปปรุงแต่งหลงยึดมั่นถือมั่นสร้างความวุ่นวายเดือดร้อนขึ้นมาในใจและทุกครั้งที่เราไปหลงยึดมั่นถือมั่นทุกสิ่งทุกอย่างตกในอำนาจแห่งไตรลักษณ์นะคือไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงบังคับบัญชาไม่ได้นะคำว่าอนัตตา นะขันธ์ห้ารูปนามกายใจไม่ใช่เราและไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เราคือแยกออกไปกายเป็นกายจิตเป็นจิตเวทนาเป็นเวทนาขันธ์เป็นขันธ์แยกออกไปต่างคนต่างอยู่มันไม่ใช่เราแล้วสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ใช่ของเราอีก การที่เรียกว่าเป็นของเราคือเราเป็นเจ้าของเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในขันธ์นี้ โดยธรรมชาติขันธ์ก็สักแต่ว่าขันธ์ไปไม่มีเจ้าของก็ไปครอบครองนั้นคนที่ถึงความบริสุทธิ์อย่างสิ้นเชิงคือเป็นแบบนั้น นะเป็นธรรมชาติของขันธ์แต่ไม่มีเจ้าของจิตก็สักแต่ว่าจิตไปไม่มีเจ้าของจิตดวงนั้น นะนี่เป็นการปล่อยวางเมื่อจิตเห็นความเป็นจริงตามธรรมชาตินั้น นะถ้าเรามีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดก็ยังมีที่เกิดอยู่มีความทุกข์รออยู่การประพฤติปฏิบัติเราต้องทำให้ถึงพร้อมแบบนี้ ถ้าเราทำไม่ถึงพร้อมไม่ปฏิบัติตามลำดับขั้นแห่งการประพฤติปฏิบัตินะโอกาสไปถึงมรรคผลมันไม่ใช่วิสัย ทุกวันนี้ชิงสุกก่อนห่ามกัน บางครั้งก็แค่ปริยัติธรรมก็ไปจบ บางคนก็แค่รู้เฉยๆระดับสติจิตไม่ได้ตั้งมั่นขึ้นมาเป็นสมาธิที่มันเด่นสามารถแยกรูปแยกนามแยกกายแยกใจได้อย่างชัดเจนนะก็เป็นแค่ระดับสติ บางกลุ่มบางพวกก็ไปคาอยู่ที่สมาธิเพราะสมาธิจิตเป็นการพักผ่อนจิตนั้นมีความสุขสงบร่มเย็นบางคนก็ไปติดอยู่ในความสุขสงบนี้นั่งคราวใดก็มีความเบากายเบาใจสุขสงบไม่ต้องเดือดร้อนกับสิ่งใดไม่ต้องเดือดร้อนกับผู้ใดมีความสงบสุขอยู่ในใจเจ้าของก็ไปติดอยู่ตรงนี้คือติดอยู่ในสมาธินี้ นะเราก็ลากออกมาดึงจิตนี้ออกมาค้นคว้าทางด้านปัญญา บางคนบางเหล่า บางหมู่คณะนะเรียนปริยัติธรรมก็คิดว่านั่นคือปัญญา อันนั้นก็เป็นปัญญาแต่เป็นปัญญาจากการได้ยินได้ฟังยังไม่ใช่ปัญญาระดับภาวนามยปัญญา ภาวนาที่เกิดจิตปัญญาที่เกิดจากจิตหลังจากจิตที่เกิดความสงบที่เป็นสมาธิขึ้นมาแล้วแยกธาตุแยกขันธ์เห็นความเป็นจริงของธาตุขันธ์ด้วยจิตไม่ใช่คิดด้วยระดับสมองนะการเห็นด้วยจิตเห็นคือ เห็นด้วยภาวนามยปัญญาจิตเห็นความเป็นจริงจิตจะมีการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นหรือคลายความยึดมั่นถือมั่นนั้นอันนี้เป็นปัญญาภาวนามยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการภาวนาไม่ใช่ปัญญาแค่การอ่านการเรียนเท่านั้น นะเราคอยดู ฟังธรรมะทุกวันนี้ธรรมะมีหลากหลาย กระแส นะเราฟังธรรมะต้องมีทั้งปัญญาและศรัทธา บางครั้งศรัทธาอย่างเดียว นะโดยมากชาวพุทธเราศรัทธาอย่างเดียวนะเลยหลงกันไปหมดไปหลงในอิทธิปาฏิหาริย์บ้างนะหลงในคำชักชวนหลงในเรื่องการตลาดบ้างทุกวันนี้การตลาดเข้าไปทุกที่ นะไม่ว่าธุรกิจร้านค้าแม้แต่วัดวายังมีการตลาด นะสื่อโซเชียลทั้งหลายแหล่และบางครั้งก็เชียร์กันนะเป็นเรื่องเป็นราวไป เราจะเอาความจริงจากสิ่งเหล่านี้ต้องมีปัญญาอย่างมาก ค่อยๆพินิจพิจารณาว่าสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมาตรงคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือเปล่า นะบางคนก็เจตนาดีไม่ได้เจตนาร้ายแต่ด้วยความไม่เข้าใจ นะได้ยินได้ฟังมาก็ส่งต่อกันไปส่งแบบผิดๆถูกๆนั่นนะคนฟังก็อ่านต่อกันไปอีกนะเป็นลูกโซ่ไปเรื่อยๆนะ ส่งต่อในสิ่งที่ไม่ได้ถูกต้องตัวเองก็ไม่ได้รู้จริงนะเพราะฉะนั้นการที่เราอ่านสิ่งเหล่านี้นะต้องค่อยๆไข้ควรค่อยเทียบเคียงเอา ไม่เช่นนั้นจะเสียเวลาชีวิตเราไปเปล่าๆถ้าเราหวังแค่ภาวนาพอลมเย็นเล็กๆน้อยๆนะเราฝึกยังไงก็ได้แค่มีสติแต่ถ้าจะหวังมรรคผลนิพพานนะต้องพึง นะคอย สังเกตนะคอยศึกษาเทียบเคียงตลอดเวลาว่าสิ่งนั้นใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าไหม พ่อแม่ครูอาจารย์ที่ท่านดำเนินมาที่ทรงมรรคผลท่านทำกันแบบนั้นหรือเปล่าหรือเป็นยุคใหม่ภายหลังคนรุ่นใหม่นะวาทศิลป์ทั้งหลายแหล่การตลาดนะผู้คนแห่กันไปฟังกันตามกันไปแล้วภาวนาได้เรื่องได้ราวจริงไหมนะอย่าไปเป็นทาสการตลาดนะเราอยู่หวังมรรคผลไม่ใช่เดินตามคนหมู่มากคนหมู่มากไม่ได้นำเลยไปสู่ความถูกต้องได้เสมอไปหรอกนะทุกวันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากยุคก่อนจะได้ยินฟังธรรมะแต่ละบทแต่ละบาทพ่อแม่ครูอาจารย์บางทีตามหลวงปู่มั่นเป็นเดือนๆกว่าจะได้ฟังแต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ละคานะทุกวันนี้ที่ไหนก็มีธรรมะให้เราฟังเรามีโอกาสดีแต่ต้องรู้จักคัดกรองนะการฟังธรรมะรู้จักคัดกรองปฏิบัติให้ถูกต้องนะตามแนวทางเราดูพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ท่านส่งมรรคส่งผลดำเนินมาแบบใดนั่นคือใกล้เคียงที่สุดการที่อ่านจากตำราอย่างเดียวบางครั้งก็ยังไกลอยู่แต่องค์ที่ท่านยังมีปรากฏขึ้นมาที่เราเห็นในยุคปัจจุบันพ่อแม่ครูอาจารย์ตั้งแต่หลวงปู่มั่นลงมาที่ท่านพาลูกศิษย์ดำเนินมาแต่ละองค์นั่นคือสิ่งที่ ประพฤติปฏิบัติและละกิเลสในใจของตนนะส่งมรรคส่งผลให้เราเห็นกันในยุคปัจจุบันนะเราดำเนินตามไปก็ย่อมไม่ผิดพลาดนะให้ทุกๆท่านหมั่นทำความเพียรและสิ่งที่ธรรมะที่เราประพฤติปฏิบัติค่อยๆประจักษ์ขึ้นมาในใจตนความมั่นใจในตนก็มากขึ้นนะสามารถเดินต่อไปได้แล้วค่อยๆคลี่คลายสิ่งที่หลงในใจออกไปจนวันหนึ่งหายคลายความสงสัยในใจทั้งหมดนะไม่ได้สงสัยในธรรมใดๆทั้งสิ้นเพราะใจเรากลายเป็นธรรมขึ้นมาเองนะอันนี้เป็นวิธีประพฤติปฏิบัติให้ทุกท่านมันทำความเพียรจะได้มีความเจริญในทางธรรม